สวัสดีครับทุกคนครับดูบรรยากาศเช้านี้ วันที่ 25 นะครับ เมษายน 2568 ซึ่งการทำงานของทีมแมคโครเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตอนนี้กองเหล็กที่เราที่เห็นนะครับ ที่อยู่ด้านนี้นะครับ ที่แมคโครสีเหลือง เบอร์ 10 นะเจาะอยู่ตรงนี้นะครับ เบอร์ 19 นะขอไป เจาะอยู่ตอนนี้นะฮะ เมื่อวานก็จะเป็นกองแผ่นปูนเนาะ ที่กองพะเนินอยู่ข้างล่างนะครับ ตอนนี้ก็ นะเริ่ม เห็นนะ ตอนนี้ พื้นผิวต่างๆเริ่มเรียบแล้วนะ แล้วก็เป็นลายเฉียงนะครับเป็นเฉียง แล้วก็การทำงานตอนนี้นะครับ ก็ เอาเหลืออีก 25% นะเท่าที่มอง นะครับ เท่าที่มอง ก็เหลืออีกไม่มากนะครับ ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจเนาะ ให้กับทีมแมคโคร นะครับ ตอนนี้เริ่ม เคลียร์พื้นที่เริ่มขนเหล็กออกนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับ รายงานล่าสุดนะครับจากผู้ที่ปฏิบัติงานนะครับ103 คนเนาะ ที่อาคารสตง.ล่าสุดเป็นเคสดำนะครับ60 คนนะครับแล้วก็ เคสเขียว9 คน เคสเขียวคือผู้รอดชีวิตนะฮะ9 คนยังเท่าเดิมเนาะยังไม่มีเพิ่มนะฮะ แล้วก็ ตอนนี้อยู่ระหว่างการค้นหา34 คนนะครับที่อยู่ในกองซากนะ ตึกนะครับตอนนี้ เหลืออยู่34 คน นะครับ นี่ฮะจากข้อมูลกทมเลยนี่ครับ นี่คือ อัปเดตตอน 18 นาฬิกา เสียชีวิต60นะครับบาดเจ็บ หรือที่เป็นเคสเขียวเนี่ยรอดเนี่ย9 คน อยู่ระหว่างการค้นหา34 คนครับ ก็รอส่งกำลังใจนะครับ ให้กับทีมแมคโครในการที่จะค้นหา34 คนนะครับจะเป็นอย่างไรเนาะยังไงก็ ขอให้เจอ นะครับเมื่อกี้ผมก็เจอ รุงสาครนะครับซึ่ง มารอลูกชายนะครับน้อง จักรนะครับอายุ18 ปี ก็ยังไม่พบนะตอนนี้ รอมาตั้งแต่วันแรกนะครับจนตอนนี้นะครับก็ยังไม่ทราบข่าวว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แต่ว่าลุงก็ ภาวนาขอให้เจอลูกนะครับ ขอให้เจอลูกชาย นะครับเพื่อที่จะ ขอให้เจอ จะยังไงก็แต่ก็ขอให้เจอนะครับ เพื่อว่าจะได้นำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาที่ จังหวัดนครพนมนะ เอานี่ครับวันนี้อีกหนึ่งวันอากาศร้อนเหมือนเดิม นะครับร้อนนะเริ่มร้อนแล้วครับหาดเช้าๆเนาะแดดก็ค่อนข้างแรงวันนี้ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันครับ กับช่อง YouTube มานาสตอรี่มาติดตามสถานการณ์เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ ทยอยตักดินเนาะขึ้นรถดำ เพื่อไปทิ้งในจุดที่กำหนดนะครับ เมื่อวานพบ3ร่างนะครับเมื่อวาน3ร่าง โซน C เนี่ยทราบว่าเป็นผู้หญิงนะครับ ผู้หญิง2ร่างนะครับแต่โซน B ที่พบ ก่อนเที่ยงไม่ทราบว่าเป็นผู้ชายผู้หญิงเนาะ แต่ว่าวันนี้การทำงานก็ยังเหมือนเดิมครับลุยเต็มที่นะครับ เมื่อวานเคลียร์เหล็กออกได้แล้วตอนนี้ก็ตัก เศษปูนออกนะครับโดยใช้แมคโคร ตักใส่รถดำเหมือนเดิมนะครับ ก็จะได้ตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะครับไปนะ จากต่ำไปหาสูงนะ ไล่ทยอยตักเนาะ วันนี้วันที่ 25 เมษายนครับ 2568 เข้าสู่ อีกวันนะครับของการทำงานของทีมแมคโครและทีมกู้ภัยตามหาอีก 30 กว่าร่างนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับจะเจอเพิ่มไหมนะครับฝากทุกคนเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ ช่อง YouTube มานาสตอรี่ด้วยครับ เกาะติดบรรยากาศเกาะติดสถานการณ์ นะครับลงพื้นที่นะครับ ตามข่าวทุกคนได้ชมกัน วันนี้นะฮะ